สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ นั่นก็คือ ออกจาก comfort zone ยังไงไม่ให้เจ็บเกินไป เคยไหมครับ ที่เราอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น แต่พอคิดถึงความยากลำบาก ความไม่แน่นอน หรือความกลัวที่อาจจะเกิดขึ้น ก็เลยเลือกที่จะอยู่กับอะไรเดิมๆ ที่คุ้นเคยต่อไป comfort zone คืออะไรกันแน่ มันก็คือพื้นที่ที่เราคุ้นเคย ปลอดภัย และรู้สึกสบายใจ ไม่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงหรือความท้าทายใดๆทั้งสิ้น มันอาจจะเป็นงานที่เราทำอยู่ทุกวัน กิจวัตรประจำวันที่เราทำซ้ำๆ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่เราคุ้นเคย ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา แต่เราก็เลือกที่จะอยู่กับมัน เพราะมันง่ายและไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก ทำไมคนเราถึงติดอยู่กับ comfort zone นั่นก็เพราะว่ามนุษย์เราถูกออกแบบมาให้หลีกเลี่ยงความเจ็บปวดและความไม่แน่นอนครับ เป็นนกลไกการป้องกันตัวเองตามธรรมชาติ ที่ทำให้เราเลือกที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยมากกว่าที่จะเสี่ยงออกไปเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้ แต่ก่อนที่เราจะไปต่อ ผมอยากจะชวนทุกคนมาลองตั้งคำถามกับตัวเองดูก่อนว่า เราจำเป็นต้องออกจาก comfort zone จริง ๆ หรือ เพราะบางครั้งการอยู่ใน comfort zone ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ถ้ามันเป็นสิ่งที่เรามีความสุขและพอใจกับมันจริง ๆ แต่ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันจำเจ น่าเบื่อ หรือเราอยากจะเติบโตไปมากกว่านี้ การออกจาก comfort zone ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาอย่างจริงจังครับ แต่เข้าใจ comfort zone แบบลึก เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันวนลูปเดิมๆ ตื่นเช้า กินข้าว ทำงาน กลับบ้าน ดูทีวี แล้วก็นอน วนไปอย่างนี้เรื่อยๆ นั่นแหละครับ เราอาจจะกำลังอยู่ใน comfort zone โดยไม่รู้ตัว แต่ comfort zone มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมเราต้องทำความเข้าใจมันด้วย มาหาคำตอบไปพร้อมๆ กันครับ comfort zone คืออะไร comfort zone หรือพื้นที่ปลอดภัย คือสภาวะที่เราคุ้นเคย สบายใจและรู้สึกปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกาย จิตใจหรืออารมณ์ มันคือขอบเขตที่เราทำอะไรต่อมีอะไรได้อย่างอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้พลังงานหรือความพยายามมากนัก ลองนึกภาพตามนะครับ การขับรถไปทำงานเส้นทางเดิมๆทุกวัน แม้ว่าอาจจะมีเส้นทางอื่นที่เร็วกว่า แต่เราก็เลือกเส้นทางที่คุ้นเคย เพราะรู้ว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง การสั่งอาหารเมนูเดิมๆที่ร้านอาหารโปรด แม้ว่าจะมีเมนูใหม่ๆน่าลอง แต่เราก็ยังคงเลือกเมนูที่เรามั่นใจว่าอร่อย การพูดคุยกับเพื่อนสนิทในเรื่องเดิมๆ แม้ว่าจะมีเรื่องราวใหม่ๆ ให้แลกเปลี่ยน แต่เราก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องที่เราคุ้นเคย Comfort Zone ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันเท่านั้นนะครับ มันยังรวมไปถึงความสัมพันธ์ การงานหรือแม้กระทั่งความเชื่อที่เรายึดมั่นถือมั่นด้วย ข้อดีและข้อเสียของการอยู่ใน Comfort Zone การอยู่ใน Comfort Zone ไม่ได้มีแต่ข้อเสียนะครับ จริงๆ แล้วมันก็มีข้อดีอยู่บ้างเหมือนกัน ข้อดี ความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคง Comfort Zone ช่วยให้เรารู้สึกปลอดภัยและมั่นคง เพราะเรารู้ว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง และเราสามารถจัดการกับมันได้ ลดความเครียดและความวิตกกังวล การทำอะไรที่คุ้นเคยช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล เพราะเราไม่ต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน เพิ่มประสิทธิภาพ เมื่อเราทำอะไรที่คุ้นเคย เราจะทำมันได้ดีและรวดเร็วขึ้น เพราะเราไม่ต้องเสียเวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกัน การอยู่ใน comfort zone นานเกินไปก็มีข้อเสียเช่นกัน ข้อเสีย การหยุดนิ่งและการขาดการพัฒนา เมื่อเราอยู่ใน comfort zone เราจะไม่ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ และไม่พัฒนาตัวเอง ความเบื่อหน่ายและความซ้ำซาก การทำอะไรเดิมๆ ซ้ำๆ อาจทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายและหมดไฟ การพลาดโอกาส การอยู่ใน comfort zone อาจทำให้เราพลาดโอกาสดีๆ ในชีวิต เพราะเราไม่กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ Learning Zone และ Growth Zone ก้าวข้าม Comfort Zone อย่างเข้าใจ เพื่อให้เห็นภาพรวมของการพัฒนาตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาทำความรู้จักกับ Learning Zone และ Growth Zone กันครับ Learning Zone คือพื้นที่ที่เราเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อาจจะรู้สึกไม่สบายตัวบ้าง แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ เช่น การลองทำอาหารเมนูใหม่ การเรียนภาษาใหม่ หรือการเข้าร่วมคอร์สพัฒนาตัวเอง Growth Zone คือพื้นที่ที่เราเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ และต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเอาชนะมัน เช่น การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การย้ายไปอยู่ต่างประเทศ หรือการเปลี่ยนแปลงอาชีพ หลายครั้งที่เราพยายามจะก้าวกระโดดจาก Comfort Zone ไปสู่ Growth Zone โดยตรง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดและท้อแท้ เพราะมันเหมือนกับการกระโดดจากบันไดขั้นที่ หนึ่ง ไปขั้นที่ สิบ โดยไม่ผ่านขั้นอื่น ๆ เลย ดังนั้นสิ่งสำคัญคือการค่อยๆ ขยับขยาย Comfort Zone ของเราออกไปทีละนิด โดยเริ่มจาก Learning Zone ก่อน เมื่อเราคุ้นเคยกับ Learning Zone แล้ว เราก็จะมีความกล้าและความมั่นใจมากขึ้นที่จะก้าวเข้าสู่ Growth Zone ในที่สุด ดังนั้น อย่ากลัวที่จะออกจาก Comfort Zone นะครับ แต่จงทำมันอย่างเข้าใจและค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้การเดินทางสู่การพัฒนาตัวเองเป็นไปอย่างราบรื่นและยั่งยืนเหตุผลที่การออกจาก Comfort Zone มักเจ็บ หลายครั้งที่เราได้ยินคำแนะนำว่า จงออกจาก Comfort Zone แล้วก็ฮึกเหิมอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ แต่พอเอาเข้าจริงกลับรู้สึกเจ็บปวด ท้อแท้ หรือล้มเลิกไปกลางคัน นั่นเป็นเพราะอะไรกัน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเรามองข้ามขั้นตอนสำคัญไปครับ สาเหตุหลักๆ ที่การออกจาก Comfort Zone ถึงเจ็บปวด มักมาจากการที่เราข้ามขั้นจาก Comfort Zone ไป Growth Zone โดยตรงเลยครับ ลองนึกภาพว่าเรากำลังนั่งเล่นสบายๆอยู่ในบ้าน แล้วจู่ๆก็มีคนผลักเราออกไปเผชิญหน้ากับพายุฝนที่โหมกระหน่ำ แน่นอนว่าเราต้องรู้สึกตกใจ กลัว และอยากกลับเข้าไปในบ้านหลังเดิมทันที จริงๆ แล้วระหว่าง Comfort Zone กับ Growth Zone ยังมี Learning Zone คั่นอยู่ครับ Learning Zone คือพื้นที่ที่เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ลองผิดลองถูก โดยที่ยังรู้สึกปลอดภัย และได้รับการสนับสนุนอยู่บ้าง การก้าวเข้าไปใน Learning Zone ก่อน จะช่วยให้เราค่อยๆ ปรับตัวและเตรียมพร้อมก่อนที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าใน Growth Zone ครับ ความกลัว ความไม่แน่นอน และแรงกดดันภายในจิตใจก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้การออกจาก comfort zone เจ็บปวดครับ ความกลัว กลัวที่จะล้มเหลว กลัวที่จะถูกตัดสิน กลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่มีอยู่ ความกลัวเหล่านี้เป็นเหมือนโซ่ตรวนที่รั้งเราไว้ ไม่ให้กล้าก้าวไปข้างหน้า ความไม่แน่นอน เมื่อเราออกจาก comfort zone เรากำลังก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะรับมือกับมันได้ไหม ความไม่แน่นอนนี้เองที่ทำให้เรารู้สึกวิตกกังวล แรงกดดันภายในจิตใจ หลายครั้งที่เรากดดันตัวเองมากเกินไป เราคาดหวังว่าเราจะต้องทำได้ดี ต้องประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ความคาดหวังนี้กลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้เรารู้สึกเครียดและท้อแท้ นอกจากนี้ การตั้งเป้าหมายสูงเกินจริงโดยไม่มีแผนรองรับ ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การออกจาก comfort zone กลายเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดได้ครับ ลองนึกภาพว่าเราตั้งเป้าหมายว่าจะวิ่งมาราธอนให้ได้ภายใน หนึ่ง เดือน โดยที่ไม่เคยวิ่งมาก่อนเลย แน่นอนว่าร่างกายของเราจะไม่สามารถรับมือกับการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงได้ และอาจนำไปสู่การบาดเจ็บได้ ดังนั้น ก่อนที่จะออกจาก comfort zone เราควรตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้จริง และวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบ เพื่อให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และปลอดภัยครับ มีคำกล่าวที่น่าสนใจจาก T. Harv Eker นักเขียนและนักธุรกิจชื่อดัง ที่กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณเต็มใจที่จะทำเฉพาะสิ่งที่ง่าย ชีวิตก็จะยาก แต่ถ้าคุณเต็มใจที่จะทำสิ่งที่ยาก ชีวิตก็จะง่ายคำกล่าวนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องกระโดดเข้าไปเผชิญหน้ากับความยากลำบากโดยไม่ทันตั้งตัว แต่หมายถึงการที่เราต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เราสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นครับ วิธีออกจาก comfort zone แบบไม่เจ็บเกินไป เอาละครับ หลังจากที่เราเข้าใจกันแล้วว่าทำไมการออกจาก comfort zone มันถึงเจ็บได้ขนาดนี้ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะค่อยๆก้าวออกมาแบบนุ่มนวล ไม่ต้องทรมานตัวเองจนเกินไปได้อย่างไร หนึ่ง Micro Step ก้าวเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ จำไว้เสมอว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดในวันเดียวครับ ลองเริ่มจาก Micro Step หรือก้าวเล็กๆ ที่แทบจะไม่รู้สึกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเลยด้วยซ้ำ อยากเริ่มออกกำลังกาย ไม่ต้องวิ่งมาราธอนวันแรกครับ แค่ลุกขึ้นมาเดินรอบบ้าน ห้า นาทีก็ถือว่าเริ่มต้นแล้ว อยากพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษไม่ต้องลงคอร์สแพงๆครับ แค่เรียนรู้คำศัพท์ใหม่วันละหนึ่งคำ หรือดูซีรีส์ภาษาอังกฤษวันละ สิบ นาทีก็พอ แนวคิดนี้สอดคล้องกับหลักการไคเซ่นของญี่ปุ่น ที่เน้นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทีละเล็กทีละน้อย แต่สม่ำเสมอจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด สอง สร้างพื้นที่ปลอดภัย Safe Zone การออกจาก Comfort Zone ไม่ได้หมายความว่าเราต้องกระโดดลงไปในเหวลึกโดยไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวเลยนะครับ สิ่งสำคัญคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย หรือ safe zone ที่เราสามารถกลับมาพักพิงได้เสมอ เมื่อรู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทที่เราไว้ใจ อาจจะเป็นครอบครัวที่พร้อมสนับสนุน อาจจะเป็นกิจกรรมที่เราทำแล้วรู้สึกผ่อนคลาย เช่นอ่านหนังสือ ฟังเพลงหรือทำอาหาร พื้นที่ปลอดภัยนี้จะช่วยให้เรารู้สึกมั่นคงและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ มากขึ้น สาม ฝึก mindset ไม่ต้องเก่งแต่ขอให้กล้าทำ หลายครั้งที่เราไม่กล้าออกจาก comfort zone เพราะกลัวว่าจะทำได้ไม่ดี กลัวว่าจะล้มเหลว แต่จำไว้ว่าไม่ต้องเก่ง แต่ขอให้กล้าทำครับ ดร. Carol Dweck นักจิตวิทยาชื่อดังจาก Stanford University ได้กล่าวไว้ในหนังสือ Mindset: The New Psychology of Success ว่าคนที่เชื่อว่าความสามารถของตนเองสามารถพัฒนาได้ จะกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายมากกว่าคนที่เชื่อว่า ความสามารถของตนเองเป็นสิ่งที่ตายตัว ดังนั้นแทนที่จะกังวลว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหน ลองเปลี่ยนเป็นมาดูกันว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้บ้างดีกว่าไหมครับ สี่ ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสิ่งใหม่ๆสำเร็จ การให้รางวัลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการก้าวออกจาก comfort zone อย่างต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่อะไรมากมาย แค่เป็นสิ่งที่เราชอบและทำให้เรามีความสุขก็พอแล้วทำ Presentation สำเร็จ การให้รางวัลตัวเองเป็นการ reinforce หรือเสริมแรงพฤติกรรมที่เราต้องการให้เกิดขึ้นอีก ซึ่งเป็นหลักการสำคัญในทางจิตวิทยา ห้า หา accountability partner หรือเพื่อนร่วมทาง การมีเพื่อนร่วมทางที่จะคอยสนับสนุน ให้กำลังใจและตรวจสอบความคืบหน้าของเรา จะช่วยให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จในการออกจาก comfort zone มากขึ้น accountability partner อาจจะเป็นเพื่อนสนิท คนในครอบครัวหรือแม้แต่โค้ชมืออาชีพ สิ่งสำคัญคือเขาหรือเธอต้องเป็นคนที่พร้อมรับฟังและให้คำแนะนำอย่างจริงใจ ไม่ตัดสิน หรือซ้ำเติมเมื่อเราทำผิดพลาด กล้าที่จะเตือนสติเมื่อเราเริ่มออกนอกเส้นทางจำไว้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ การมีใครสักคนเดินไปด้วยกันจะช่วยให้การเดินทางออกจาก comfort zone ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สรุปและก้าวต่อไป เดินออกจาก comfort zone อย่างเข้าใจ มาถึงตรงนี้แล้ว หวังว่าทุกคนคงจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วนะครับว่า การออกจาก comfort zone ไม่ใช่เรื่องของการกระโดดหน้าผา หรือเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบพลิกฝ่ามือ แต่เป็นการค่อยๆเดินออกจากพื้นที่ที่คุ้นเคยอย่างเข้าใจต่างหากจำไว้เสมอว่า ไม่ต้องวิ่งออกจาก comfort zone แต่ให้เดินออกอย่างเข้าใจ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน มักเริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ ที่มั่นคงครับ วันนี้เราจะกล้าทำอะไรเล็ก ๆ สักหนึ่งอย่างไหม ผมอยากชวนทุกคนลองถามตัวเองดูนะครับว่า วันนี้เราจะกล้าทำอะไรเล็ก ๆ สักหนึ่งอย่าง ที่จะทำให้เราได้ก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม อาจจะเป็นการลองคุยกับคนแปลกหน้า การลองทำอาหารเมนูใหม่ การสมัครคอร์ส เรียนออนไลน์ที่เราสนใจ หรือแม้แต่การอ่านหนังสือที่เราไม่เคยคิดจะอ่าน การก้าวออกจาก comfort zone ก็เหมือนกับการสร้างรอยทางใหม่ๆ ให้กับชีวิตของเราครับ สุดท้ายนี้ หากบทความนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ฝากกดติดตามคิดเปลี่ยนเติบโต เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไป และอย่าลืมแชร์บทความนี้ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักที่กำลังเผชิญหน้ากับความกลัว และต้องการแรงบันดาลใจในการก้าวข้าม comfort zone ของตัวเองนะครับ เพราะบางครั้ง แค่การได้รับรู้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้ ก็เป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ